ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกับ Channel ปลูกไม้นะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาขอ ตอกย้ำความเชื่อมั่นนะครับในการ ดูแลทุเรียนเล็กนะครับ การปลูกทุเรียนเล็กนะครับ รวมถึง ปัญหาที่อาจมักจะพบนะครับ เกี่ยวกับทุเรียน ระบบรากไม่เดินนะครับ แล้วก็ ใบเหลืองนะครับ วันนี้นะครับก็จะมา บอกเล่านะครับข้อมูลที่มีการ พัฒนาการของทุเรียนนะครับ ที่มีปัญหา แคระอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีการใบเหลืองนะครับผมจะมาเล่านะครับจาก การดูแลรักษาทุเรียนต้นนี้นะครับ ซึ่งปลูกมาแล้วสองปีนะครับ จะเข้าปีที่สามเป็นทุเรียนที่ปลูกซ่อมในรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกจะเข้าปีที่สี่แล้วนะครับ ครับวันนี้นะครับก็ เมื่อต้นตอนต้นคลิปที่ผมบอกว่าตอกย้ำความเชื่อมั่นในการดูแลทุเรียนเล็กให้เติบโตนะครับ ก็คือ ต้นนี้นะครับในระยะเมื่อประมาณสี่เดือนก่อนนะครับ มีอาการใบเหลืองมากนะครับ มีการใบเหลืองนะครับ เรียกว่าอาจจะ ท้อแล้วสำหรับการปลูกดูแลต้นนี้นะครับ บางครั้งอาจจะต้องนำต้นใหม่มาปลูกทดแทนหรือเปล่านะครับ อันนี้คือความคิดในช่วงสี่เดือนห้าเดือนที่แล้วนะครับ วันนี้นะครับก็เติบโตได้ดีนะครับ รอดนะครับ รอดแล้วก็มีพัฒนาการที่น่าจะไปได้ดีนะครับสำหรับทุเรียนสองปี นิดๆนะครับ เริ่มแรกแรกเริ่มเลยนะครับ ก็คือ ช่วงก่อนนั้นนะครับมีมีปัญหานะครับ ต้นนี้ผมได้ปลูกแบบยกยกยกโคกขึ้นมานะครับ ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ประมาณ ยี่สิบหรือสามสิบเซนนะครับ แต่เดิมทีไม่มีขนาดโคนกว้างขนาดนี้นะครับ โคกไม่ได้กว้างขนาดนี้ ทีนี้ ช่วงใบเหลืองนะครับ ก็เลยจะหาวิธีเพื่อที่จะฟื้นฟูนะครับ ก็เลยใช้วิธีนำหญ้าแห้งฟางแห้งนะครับ ที่ตัดแล้วก็ที่เป็นเศษฟางข้าวนะครับ มาคลุมรอบๆนะครับ รอบๆระยะ ที่โคนดินเดิมนะครับ ผมจะลองให้ดูนะครับ โคนดินเดิมนะครับ น่าจะประมาณหนึ่งศอกนะครับหนึ่งศอกออกจากโคนต้นนะครับ ก็มาถึงประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมก็ใช้ หญ้าแห้งนะครับหญ้าแห้งแล้วก็ฟางข้าวนะครับ คลุมรอบๆบริเวณนะครับ รอบๆบริเวณโคนดินเดิมนะครับ ขยายออกมานะครับ ขยายออกมา ก็ เยอะอยู่พอประมาณหนึ่งนะครับ ก็ไม่ถึงกับแน่นมากนะครับ แต่ไม่ใช่บางนะครับก็คลุมรอบๆเลยนะครับ อพอคลุมรอบๆแล้วก็นำดินนะครับ นำดินเข้ามาเพิ่มขยายโคนโดยกลบทับหญ้าแห้งฟางแห้งนะครับ ที่ ได้โรยรอบๆบริเวณโคนดินเดิมนะครับ โคนดินเดิมประกอบด้วยหญ้าแห้งฟางแห้งรอบรอบต้นเป็นวงทรงกลมเลยนะครับ แล้วก็ นำดินเข้ามากลบนะครับ ก็คล้ายๆกับเป็น คล้ายๆทำปุ๋ยหมักไปในตัวนะครับ แต่ช่วงที่จะเอาดินเข้ามากลบนะครับ ก็รอระยะจนหญ้าค่อนข้างจะเริ่มเปื่อยๆนิดนึงนะครับ เกือบๆจะถึงหนึ่งเดือนนะครับ ก็ถึงนำดินเข้ามากลบต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าหญ้าแห้งเข้ามาแล้วก็ นำดินเข้ามาคลุมโคลนเลยนะครับ นั่นอาจจะเกิดการหมักนะครับทำให้ เกิดความร้อนหรือเป็นอันตรายต่อรากของทุเรียนซึ่งหากินในระดับตื้นนะครับ ครับนี่คือการฟื้นฟูนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็มีใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ ใส่ปุ๋ยรอบๆตอนที่ ยังไม่ได้นำดินเข้ามากลบฟางแห้งที่ผมบอกเล่าเมื่อกี้นะครับ ก็ใส่ปุ๋ย ที่ เป็นปุ๋ยที่เรียกว่า ของเอ่อ อินทรีย์เคมีนะครับ เป็นปุ๋ยสูตรหกสามสามนะครับของ เอ่อ เจ ซี นะครับ ผมก็ลองเอานำมาทดลองดูแล้วก็โรยก่อนที่จะนำดินเข้ามานะครับ ก็มีพัฒนาการที่ดีนะครับ ทรงพุ่ม โคกก็กว้างออกมานะครับโค้งก็กว้างออกมา จากเดิมประมาณหนึ่งศอกนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ประมาณเมตรหนึ่งแล้วนะครับ รวมกับอันเดิมนะครับ ทุเรียนก็มีพัฒนาการแล้วก็ดีขึ้นนะครับ จะให้ดูนะครับ จากที่ใบเหลืองมากนะครับ อย่างเช่นชุดใบชุดนี้ชุดเก่าก็ เขียวขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่ชุดใหม่ที่จะเพิ่มเติมเข้ามาและมีเห็นยอดยอดนิดนึงแล้วนะครับ ก็คือชุดใบเดิมก็เขียวขึ้นนะครับ หลังจากที่ หนึ่ง นำหญ้าแห้งมาคลุมนะครับหญ้าแห้งเริ่มเปื่อย รอบโคนเดิม ก็โรยปุ๋ยนะครับ อินทรีย์เคมีนะครับ ที่เป็นมีส่วนผสมของมูลค้างคาวนะครับ แล้วก็นำดินเข้ามากลบนะครับ ดินผมก็ใช้ดินตามร่องนะครับ ดินที่อยู่ร่องระหว่างร่องที่ ยกเป็นคันลูกฟูกนะครับ เพื่อปลูกทุเรียนนะครับ เอาดินเข้ามากลบ นะครับ นี่ก็คือ ผลที่เกิดขึ้นในระยะ สี่ถึงห้า เดือนนะครับ ที่ฟื้นฟูทุเรียนนะครับ ก็เป็นการตอกย้ำว่าการขยายโคนนะครับ คลุมหญ้าแห้งหญ้าแห้งเริ่มเน่าเปื่อย แล้วก็นำดินเข้ามากลบบวกกับปุ๋ยนะครับ ก็เป็นส่วนช่วย ให้ทุเรียนต้นนี้ ก็ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ซึ่ง ถ้านับถ้านับถอยหลังไปก็เกือบเกือบที่จะ ย้ายเอาต้นนี้ออกแล้วและหาต้นใหม่มาปลูกนะครับ ครับนี่คือพัฒนาการและก็การแก้ไขในทุเรียนที่ไม่ยอมโตนะครับ หลายๆท่านก็ ลองดูนะครับ แต่ฝากก็คิดให้ระมัดระวังในท่านที่เป็นดินเหนียวนะครับ ที่พื้นที่ปลูกเป็นดินเหนียว แล้วก็ รดน้ำเยอะนะครับ อาจจะ มีการเข้าทำลายของไฟทอปเทอร่าได้ง่ายนะครับ แตงของผมก็เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นก็ ขอฝากทุกๆท่านนะครับ ให้ระมัดระวังในเรื่องของ ไฟทอปเทอร่าด้วยนะครับ เช่นต้นนี้ก็เคยโดนมาแล้วเหมือนกันนะครับ เป็นแผลเดิมที่เคยมีไฟทอปเทอร่ารากเน่าหรือรากเน่าโคนเน่านะครับ เข้าทำลายนะครับ อันนี้ก็ผ่านพ้นขึ้นมานะครับ เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ทุเรียนเราใบเหลืองและไม่ยอมโตนะครับ ไฟทอปเทอร่า ครับคลิปนี้ก็ ขอบอกเล่านะครับ แลกเปลี่ยนกันไว้ เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ